มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ควันหลงเวียดนามพบไทย เบอร์3ขาโหด เดินเข้าหาศุภณัฏฐ์ทำสิ่งที่ไม่คาดฝัน แห่แชร์โมเมนต์สุดทึ่งหลังเกมฟุตบอล อุ่นเครื่อง ที่สนามหมีดินสเตเดียมเวียดนาม เปิดบ้านแพ้พบไทย ซึ่งในเกมนี้มีหลายจังหวะที่แฟนบอลต่างพูดถึงกับการเล่นของเก๋งอกไห่กองหลังแข้งบอล3ของเวียดนามนะคะ ที่มักจะเข้าบอลหนักๆ จนแฟนบอลไทยแอบเป็นห่วงนักเตะของเราค่ะ แต่เมื่อจบเกมนะคะ เก๋งอกไห่ได้แลกเสื้อกับเจ้าแบงค์ศุภณัฏฐ์เหมือนตา เพื่อเป็นที่ระลึกเอาไว้ด้วยค่ะทำเอาแฟนบอลหลายคนถึงกับงง ไม่คาดคิดมาก่อน เพราะก่อนหน้านี้มีช็อตที่แฟนบอลไทยจำได้ขึ้นใจนะคะกับการกระทำของเก๋งอกไห่ขาโหดเวียดนามที่ทำกับไทย เคยเตะบอลอัดใส่หน้าสุภโชคสารชาติ เคยสาวหมัดใส่ธีรทรบุญมาทัน เคยด่ามาโน่โพกิ้ง เข่าลอยใส่พาติก กุสตาฟสัน วิ่งไปเดือดใส่วรวิทย์กนิษฐ์ศรีบำเพ็ญทั้งๆที่ไม่เกี่ยวกับตัวเองค่ะทำเอาเอเลียสดอเลาะหัวแตกด้วยค่ะ ควันหลงเวียดนามพบไทย ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ